ก็กลับมาพบกันอีกเคยนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของแอร์บ้านนะครับ ก็ยังอยู่ในเรื่องของแอร์บ้านนะครับ จะมาชำแหละไส้ชำแหละพุงกันเลยทีเดียวนะครับ ว่าในส่วนประกอบของคอยล์เย็นนั้นมีอะไรอยู่บ้าง แต่ตอนนี้ ส่วนประกอบพวกนี้จะเป็นของ Air Fixed Speed นะครับ คือ แอร์ระบบธรรมดายังไม่ใช่อินเวอร์เตอร์นะครับอินเวอร์เตอร์เดี๋ยวเราไปว่ากันอีกทีนะครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลา เข้าไปดูกันเลยครับว่าในคอยล์เย็นนั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้าง และมันทำงานอย่างไรนะครับเผื่อมีปัญหาอะไรเราจะได้พอสังเกตได้เป็นเบื้องต้นนะครับ เข้าไปดูกันเลยครับ
ตรงส่วนแรกของคอยล์เย็นนะครับ จะเป็นฝาสำหรับปิดครอบฟิลเตอร์กรองฝุ่นสามารถถอดออกได้นะครับ โดยจับคันโยกซ้ายขวาแล้วดึงออกมา ส่วนแผ่นพลาสติก ที่เป็นตารางสีดำๆนั้นเป็นฟิลเตอร์กรองฝุ่นสำหรับ ป้องกันฝุ่นละอองเข้าสู่ ด้านในของคอยล์เย็นนะครับ ต่อมาจะเป็นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของคอยล์เย็นนะครับ เป็นพลาสติก ครอบโครงคอยล์เย็นไว้นะครับ สามารถถอดออกได้เช่นกัน โดยการใช้ไขควง ไขสกรูน็อตยึดออกมา แล้วใช้นิ้วมือปลดล็อกด้านบน โดยดันเข้าด้านในสักเล็กน้อยแล้วดึงฝาครอบออกมานะครับ สำหรับในแอร์บางรุ่นจะสังเกตเห็นว่ามีแผ่นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ขนาดเล็ก ติดอยู่ที่แผงของหน้ากากแอร์ด้านหน้า ซึ่งตรงส่วนนี้คือแผงรับสัญญาณรีโมทคอนโทรลนะครับ แต่ในแอร์บางรุ่นก็อาจจะติดอยู่ที่ตัวคอยล์เย็น เวลาที่เราใช้รีโมทในการเปลี่ยนแปลงการตั้งค่าอุณหภูมิหรือตั้งค่าการเปิดปิดจะมีสัญลักษณ์กำกับไว้ที่หน้าจอตรงส่วนนี้นะครับ ต่อมาคือใบพัดบานสวิงจะทำหน้าที่ในการกระจายลมไปตามทิศทางต่างๆ ที่ผู้ใช้ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรล สามารถที่จะถอดออกได้เช่นเดียวกันโดยการปลดล็อกจากแกนล็อกตัวกลางแล้วมาขยับ ตัวล็อกด้านซ้ายขวาขยับไปทางซ้ายขวาเล็กน้อย ก็สามารถถอดออกได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงส่วนนี้คือรางระบายน้ำนะครับ สามารถถอดออกได้เช่นเดียวกัน จะมีรูสำหรับไว้ต่อท่อ สำหรับระบายน้ำออกด้านนอกสู่ตัวบ้าน ส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญส่วนหนึ่งอีกเช่นเดียวกัน เพราะหากถอดแล้วประกอบไม่ดีอาจจะมีน้ำรั่วซึมหรือน้ำหยดในขณะที่แอร์ทำงานได้นะครับ ส่วนที่เห็นเป็นแผงโลหะมีลักษณะเป็นครีบ และมีท่อทองแดงวิ่งวนอยู่ภายใน ส่วนนี้ก็คือแผงคอยล์เย็นนั่นเองนะครับ ตรงส่วนนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของคอยล์เย็นเลยก็ว่าได้ จะมีท่อทองแดงวิ่งวนอยู่ภายในหลายสิบเมตรนะครับ โดยทำหน้าที่ในการรับน้ำยาแอร์ที่เย็นจัดจากคอยล์ร้อนด้านนอก แล้วมาทำการดูดซับความร้อนในห้อง แล้ววนกลับไปที่คอยล์ร้อนอีกครั้ง ถัดมาคือจุดต่อสายไฟที่เข้ากับเบรกเกอร์นะครับ ที่ต่อกับไฟบ้านโดยมีสัญลักษณ์ L กับ N สัญลักษณ์ L ก็คือเป็นสายที่มีไฟและ N คือสายนิวตันคือสายไม่มีไฟขั้วลบนั่นเองนะครับ ด้านหลังฝาปิด ที่เป็นแผ่นพลาสติกสีดำนี้ ด้านในจะประกอบไปด้วยแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่ใช้ควบคุมการทำงานของคอยล์เย็น แผงวงจรตรงส่วนนี้จะมี connector ที่ใช้ในการเชื่อมต่อไปยังสายสัญญาณต่างๆของคอยล์เย็นไม่ว่าจะเป็นสายสัญญาณวัดอุณหภูมิเซ็นเซอร์น้ำแข็ง สายสัญญาณที่ส่งไปยังมอเตอร์บานสวิงและมอเตอร์พัดลมกรงกระรอกก็จะอยู่ตรงบริเวณจุดนี้ครับ และด้านในสุดของคอยล์เย็นที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับ ลึกลงไปนั้นจะมีพัดลมที่ทำหน้าที่ในการขับพัดลมกรงกระรอก ที่เห็นเป็นแท่งสีดำมีลักษณะเป็นแท่งยาวมีฟันเป็นซี่ ตัวนี้เราเรียกว่าพัดลมกรงกระรอก มีหน้าที่ในการดูดเอาอากาศเย็นจากคอยล์เย็นและพัดกระจายเข้าสู่ห้องนั่นเอง ทางด้านขวาของพัดลมกรงกระรอกจะมีมอเตอร์และแกนที่เชื่อมต่อกับตัวพัดลมกรงกระรอก เซ็นเซอร์สำหรับตรวจจับอุณหภูมิด้านปลายของสายจะเป็นกระเปาะสีดำ ทำหน้าที่ในการตรวจจับอุณหภูมิภายในห้อง และถัดมาจะเป็นเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิน้ำแข็งด้านปลายจะเสียบติดอยู่กับท่อทองแดง เมื่อท่อทองแดงเป็นน้ำแข็ง ระบบจะสั่งการตัดการทำงานของแอร์ทันทีเพื่อป้องกันความเสียหายของคอยล์เย็นนั่นเองส่วนด้านหลังนั้นจะประกอบไปด้วยแผ่นเพลทที่ไว้สำหรับเจาะยึดติดกับผนังห้องและนำคอยล์เย็นขึ้นไปติด มีท่อทองแดง2เส้น และมีท่อระบายน้ำที่ต่อมาจากรางระบายน้ำเพื่อเชื่อมต่อออกไประบายน้ำยังด้านนอกผนังห้อง บริเวณส่วนปลายของท่อทองแดงทั้งสองเส้นนั้นจะมีจุดเชื่อมต่อ ที่เป็นลักษณะเกลียว ซึ่งเรียกว่าแฟนัท ตรงจุดนี้จะใช้เชื่อมต่อท่อทองแดงทั้งสองเส้น เพื่อส่งน้ำยาเข้าสู่คอยด์เย็นและหมุนเวียนกลับออกไประบายความร้อนที่คอยล์ร้อนด้านนอก และทั้งหมดนี้ก็คือส่วนประกอบของคอยด์เย็นนั่นเองครับ